โอ๊ยกระบอก
เริ่มจ้า เก็บให้ได้หลายคู่ที่สุดนะ ยายแปรไปแล้วหนึ่งยายเลี่ยนหนึ่งเหมือนกัน
ไปตรงขวาหน่อยอย่าเลื่อนโอเค
มา ได้คนละคู่แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย หาให้เจอหาให้ไว จับดูจับดูโอ้ยยายแปรไปอีกหนึ่งยายเลี่ยนไปอีกหนึ่ง
ขวาขวาอย่าเลื่อนขวา
ยายเลี่ยนไปอีกหนึ่ง ไม่มีใครยอมใคร หาให้เจอหาให้
สู้ติเรียน
สู้ดิ
เจอ
อาโถ อาโถ สู่ไผบ่สู่มันสู่กับเฟียนนี่อาโถ
ตรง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 โอเคมา
นี่
ไปว่าสูเนาะมาสูกับเพื่อนเนาะ
ลองเมืองตัว
ยายแปรก็ไม่
ลองมือเสลียว
ยอมแพ้เหมือนกันไปไปบ้าง
มึงเสลียว
หาให้เจอ
นี่เหรอวะ
จับหลายๆคู่ป้ายายเลี่ยนเก่งแห้งมา ยายแปรต้องรีบแล้วยายเลี่ยนได้หมด
นี่ ใจดัก
ตรงยายแปรตรงตรง
โอ๊ย แล้วมาจกดากกันเว้ย
ตรงตรงตรงโอเคถึงวาง
ใส่ปะเอา
เอ้ยจะไม่จกดักข่อย
แต่เจ้ายังจกของข่อย
กองบักง่ายบักโตไปหาอย่างจุ่มเดียวกันคักแท้ยายเลี่ยนได้อีกแล้ว ปาด
ตรงเลยอย่าเลื่อนตรงเลยโอเค
ยายแปรโอ้โหยายแปรก็ไม่ยอมแพ้
อย่าแปรซ้ายซ้ายโอเค
สู้ติ
สู้ตี
อย่ามาทางขวาหน่อยยายเลี่ยนอย่ามาทางขวาหน่อยมันเยอะอยู่โอเคหาเอา
อย่าญาติข่อย
อย่าแย่งกันนะ
คู่ของข่อย
เอากัน
อย่าแย่งกัน
ใส่ปะ ข่อยบ่ได้คีบจักอันเดี๋ยวหาคีบกัน อ๋ออันนี้บ่แม่นหน้าตาบ่คือกันเอาไว้กันเห็นผู้จัดการใส่รู้อยู่คู่นี่ ฮะเดี๋ยว ใส่ปะ
โอ้ยอย่าเลื่อนได้อีกแล้วนะคะ
ปาดยายเลี่ยนแล้วคือนั่นแท้ยายแปรก็ได้เหมือนกัน
ใส่ปะ
วางเลยอย่าเลื่อนวางเลย
นี่เด้อ
เออผมว่าเป็นหน้าของเจ้าหรอก
มา ข้างหน้ามีข้างหน้ามีเยอะข้างหน้ามีคู่เยอะ
ฮะ
ข้างหน้ามีคู่เยอะอย่ามาอย่ามาอย่ามาข้างหน้า
ได้อีกแล้ว
โอ้ได้อีกแล้ว
เอาก็ได้ไหมถามว่า เกือบจะใส่นี่
หาเบิ้งหาเบิ้งนั่นล่ะหาเบิ้ง
เอออันนี้สตาร์ทนี่ว่าจำได้อยู่ว่าสตาร์ทอามี่ ใส่ปะ
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
บอกให้ถอยบัน
กรรมการเก็บรองเท้าไปให้ยายหน่อย
อุ้ย คู่วันมันหันอยู่ใส่ปะ
โอ้ ไป
แท้ ทำไมละบัน
ขวาขวาเออนั่นแหละวางเลย
ฮะ อะไรเรียนเดี๋ยวอยู่ใส่
เอา
โอ๊ยกระบอก
งูกัดใคร
ยายเลียนงูปลอมมาเป็นยังงูปลอมตัวมา
ไอ้เป็นงูอีหลี ใจละข่อยเอาไปทิ่มใส่แล้วเกือบข่อยอ่ะ
โอ้
ฮะ
ยหากินหัวมึงเลย
ข่อยได้แล้วเกือบข่อยอยู่ไส
นี่เบิดเอารถ มันหยังโอ๊กบ่แม่นงูอันนั้นมันบ่แม่นงู
ครูข่อยเด้
เฮ้อ
ครูข่อยไปใส่
มันหยังไว้นึงหั่นเจ้าคือห้องแห้ง
เกือบว่า
ให้มันถือคู่ให้มันถือ
งู
ยายแปรซ้าย ยายเลื่อนตรงไปตรงไปตรงไป
ขวายายเลี่ยนขวาซ้ายซ้ายซ้ายยายเลี่ยนซ้าย
ซ้าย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 ยายเลื่อนซ้ายเทวางเลย
เอา
เร็วจะหมดเวลาแล้วค่ะยายแปรมา
ใส่ปะ ฮะ ฮะ ไปจะคู่แล้วจะสู่ที่เรียน เอาใส่ปะจิ้ม จิ้มแล้ววะหัน
สัมผัสเหมือนกันเอาได้เลย
ยายเลื่อนซ้าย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 มือค่ะโอเค
ไป
ห้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สี่ สาม
เดี๋ยว
สอง
ซ้ายซ้ายยายเลื่อนซ้าย
หนึ่ง หมดเวลา หันหน้ามาก่อนหันหน้ามาก่อน เปิดตาก่อน
ไป
เปิดตาก่อน
เจ้าย่านนั้นกระดกกระเดียแท้
ไปลุ้นกันว่าได้เท่าไหร่ ไปข้างหลังค่ะไปข้างหลัง ไปข้างหลังโอเค
คนละข้าง
กูถามว่านั่นของไผนั่น
คนละ
เริ่มจากของยายเลี่ยนก่อน มาดูของยายเลี่ยนก่อน
ครูไปใส่ครูไปใส่
เรียน แม่มึงเอาเรียน
เฮ้ย
เดี๋ยวอันนี้ไม่ถูกนะอันนี้ก็บ่ถือกอันนี้บ่ถือก
หมด
ยายเลี่ยนได้อยู่คู่นะ
ครูเดียว จำได้ครูเดียว
ยายแปรได้เท่าไหร่คะ
อันนี้หนึ่งนะคะ
หนึ่ง
1
เอาอย่าไปนับ
อันนี้สองอันนี้สามอ่ะสี
2 3
แม่นสะ
่
4
พ่อข่อยหาบ่เห็นครูข่อยเจ้ามาเห็นหยัง
ห้าค่ะ
ครูข่อยพูดอะคนละข้าง
5ยายแปรได้5นะ
เจ๊ค่ะ
ครูข่อย
ยายแปรได้
อันนี้เด็กโอ้คนละข้าง
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
5ยายแปรชนะนะคะเย้
ยิปปี้
ยายเหลียนจะเอาว่าอย่างดี
ข่อยได้หลายๆแต่ว่าข่อยบ่ได้ครูข่อยได้ครูเดียว
โอเค
บ่แมน
หืม
อันนี้แม่ มันคือกันบ่งใดนี่
ยายแปรสามลูกค่ะ
เอา
ยายเลื่อนสอง
โอ้ให้อยู่
สีขาวหลอก
ไม่มีหลอกขาวหลอกนะเลี้ยนยาวมา
หลอกอีหลีได้เขียวอันเดียว
มีที่จิ้มไหมคะกรรมการ
ของกรรมการ
สีส้มจ้ะ
ส้ม
ขอที่จิ้มลูกโป่งหน่อยจ้ะ
ที่จิ้มอยู่อันนั้นอ่ะ
เอาที่จิ้มมาโอเค ยายแปรเหลือง
ยิ้มดู
เหลืองแดงชมพู
โอ้ย
50
โอเคแดง
แดงดู
โอ้
มา10 บาท10
ย
บาทมาแล้ว
ชมพู
เอาชมพู่
สมพูดดิ
โอ้ของข่อยของเจ้าเขียว
สีเขียว
ยายเลื่อนสีเขียว
ว้าย
เท่าไหร่
จะตึงตึงอะไรตึงตึงอะไรว่าหมานแต่ว่าหมานนี่ก็ดีเกิดบ่ได้พ่อครูแต่ได้อันนี้อยู่เด้อดึงตึงตึง
โอ้ ปัดโทปัดโท
เอามาหยัง
ตึงเอาตึง
ยายแปรเหลือ100กับ20นะ
ได้
ถ้ายายแปรได้ 20 กรรมการได้ 100 จ้ะมาโอ้ย
อะไรเอาตึงตึงตึง
โอ้
จริงด้ว
20 บาท
ย
ยเรียนเลย
ยิปปี้พี่ฮ่า
โอ้ยแพ้ก็ยังดีอะไรรางวัลใหญ่ตึงตึงตึง
แต่ เต้าแต่เต้า
ดู